ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองเนี่ยดิฉันให้ชื่อว่า อาหารบอกว่าเราเป็นใครและมาจากที่ใด อาหารมีการเดินทางนะคะ แล้วก็อาหารของชาติอื่นมีอิทธิพลต่ออาหารของเรายังไงนะคะ บ้านที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยที่เด่นชัดที่สุดเลยนะคะ คือข้าวบุหรี่ของบ้านบุญนาค เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยนะคะคงเคยได้ยินเรื่องข้าวบุหรี่นะ แล้วก็รู้ว่าบ้านบุญนาคเนี่ยเป็นสายสกุลซึ่งแบบต่อเนื่องมาในประวัติศาสตร์ แล้วก็คงจะเป็นแขกเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยการกินข้าวของคนเอเชียเนี่ยบอกได้ว่าเลยนะคะว่าเราเป็นใครนะคะ ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็กินข้าวกับแกง ถ้าเราเป็นคนจีนเราก็กินข้าวต้มนะคะ ใช่ไหมส่วนใหญ่คนจีนกินข้าวต้มแล้วก็หุงแบบหุงแบบไม่ใส่เครื่องเทศอะไรกินกับกับข้าว ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องเป็นข้าวห่อสาหร่ายญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ข้าวหมกก็ต้องเป็นคนอินเดียหรือคนอาหรับนะคะข้าวบุหรี่เนี่ยก็มีคนบอกว่าน่าจะเพี้ยนมาจากข้าวบุเหลา ข้าวบุรี หรือข้าวปิลาฟนะคะ ข้าวปิลาฟก็คือข้าวหุงของคนอินเดียแบบหนึ่ง ซึ่งคล้ายๆต้องเอาข้าวเนี่ยไปผัดนะคะ ผัดกับน้ำมันก่อน เพื่อให้อะไร เพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันรัดเม็ดข้าว พอข้าวสุกเนี่ยมันจะไม่แฉะ อ่า นี่ก็โอ้โห ก็หานานเหมือนกันนะว่าทำไมเขาคิดยังไงแล้วไปผัดนะคะ แล้วเขาจะใส่เครื่องเทศแล้วแต่ว่าเขาจะใส่ลูกกระวาน ใส่ยี่หร่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ข้าวบุหรี่ของบ้านบุญนาคเนี่ย สืบค้นมาได้ว่าต้นตระกูลเนี่ยเป็นแขกเจ้าเซนชาวอาหรับจากเปอร์เซียนะคะ ที่เดินทางมาค้าขายในกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว นะคะ ต้นตระกูลก็คือท่านเชคอามัดนะคะ เป็นต้นตระกูลบุญนาครับราชการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีอิทธิพลนะคะ อยู่ใน ราชการอยู่ในสังคมอะไรมากมายนะคะ จนถึงรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าสายสกุลบุญนาคมีอิทธิพลขนาดไหน ปัจจุบันเนี่ยมีการตั้งสายสกุลนี้นะคะ เป็นชมรม สายสกุลบุญนาคเนี่ยมีสมาชิกกว่าพันคนนะ และอาหารที่ทำไปเนี่ยสัญลักษณ์อย่างหนึ่งคือข้าวบุหรี่ของบ้านอาจารย์มารดีนะคะ อาจารย์มารดีวศรีนนท์นะคะ ก็คือบุญนาคเดิมนะคะ อาจารย์เนี่ยนะคะ อาจารย์เป็นใคร อาจารย์ก็เป็นธิดา ของเจ้าพระยาพิชัยญาตินะ ดั่นบุญนาค ผู้ทำหน้าที่เป็นรับพระราชทานรัฐธรรมนูญนะคะ ฉบับแรกจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังเป็นประธานสภาคนแรกของไทยนะคะ อ่า นะคะ เนี่ย คุณพ่อของคุณป้ามารดีเนี่ยนะคะ คุณป้ามารดีบอกคุยครั้งแรกเลย ดิฉันไม่ใช่ลูกสาวที่สายทำกับข้าวนะคะ บ้านบุญนาคเนี่ยมีสายทำกับข้าวเยอะแยะ แต่อาจารย์เนี่ยไม่ใช่สายทำกับข้าว อาจารย์ชอบเรียนหนังสือ แล้วก็อาจารย์เรียนจบกฎหมายนะคะจากธรรมศาสตร์แล้วก็มีความฝันอยากเป็นคุณพ่อแต่สมัยก่อนเนี่ยไม่ให้ลูกสาวเรียนนะคะอาจารย์ก็จะไปเรียนอาจารย์ทำยังไงรู้ไหมคะอาจารย์กู้เงินจากกองกลาง ไปเรียนที่ฝรั่งเศสจนจบนะคะด็อกเตอร์แล้วก็มารับราชการปัจจุบันอาจารย์ก็เลยต้องดูแลทรัพย์สมบัติของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะช่วยๆกันดูอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เล่าว่าแบบว่า ตอนที่อยู่บ้านสุริวงศ์เนี่ย นะคะก่อนที่บ้านเนี่ยจะพี่น้องก่อนจะแยกจากบ้านสุริวงศ์มีบ้านใหญ่ที่รวมกันพี่น้องนะคะอยู่ที่สุริวงศ์ ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นบริเวณแถวจิมทอมสันประมาณนี้นะคะแถวแถวละแวกนั้นเนี่ยซึ่งเป็นบ้านใหญ่มากสมาชิกเยอะแยะพี่น้องก็พอแยกกันนะคะพี่น้องก็ไปซื้อที่ต่างๆกันพี่น้องส่วนใหญ่ไปซื้อที่สุขุมวิทยี่สิบสี่นะคะอาจารย์ก็บอกว่า ดูแล้วไม่ชอบพื้นที่น้อยอาจารย์ก็ไปซื้อที่สำโรงพื้นที่เยอะหน่อย พอพื้นที่เยอะหน่อยก็คือมีคนใครตามไปด้วยคนเก่าคนแก่หนึ่งในนั้นก็คือแม่ครัวที่ทำข้าวบุหรี่ที่คุณแม่สอนไว้อย่างเชี่ยวชาญติดตามไปด้วยนะอาจารย์ก็เลยเป็นที่มาของข้าวบุหรี่ นะอาจารย์ก็บอกว่าพอแม่ครัวมาอยู่เนี่ยบ้านไหนทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็จะมาถามแม่ครัวคนนี้อาจารย์ก็พอจะจำได้ว่าเด็กๆเป็นยังไงก็บอกไปว่าใช่ไม่ใช่นะคะก็เลยกลายเป็นว่าเออเนี่ยมีอาหารจากบ้านนี้มาแต่ที่สำคัญคือต้องมีข้าวบุหรี่ข้าวบุหรี่นี่ก็ถือว่าถือว่าเป็นอะไรที่ที่เป็นเป็นโบราณนะเพราะว่าไปอ่านเจอใน หลายเล่มนะคะตำรับสายเยาวภาก็มีนะคะแล้วก็ท่านผู้หญิงเปลี่ยนก็มีในตำราอาหารโบราณของท่านผู้หญิงเปลี่ยนใช้ชื่อว่าหุงข้าวบุหรี่ต้นนะคะของท่านผู้หญิงกลีบใช้ชื่อว่าข้าวบุหรี่อย่างแขกเทศนะคะอันนี้ก็แล้วแต่พอถึงสมัยยุคหลังเนี่ยหม่อมหลวงติ๋วชลมารคพิจารณ์เนี่ยใช้ข้าวบุหรี่แปลงข้าวบุหรี่แปลงคืออะไรคือหุงด้วยกะทิแล้วก็ใส่ขมิ้นนะคะแล้วก็ทุกตำรับมีเครื่องเทศแขกนะคะก็จะมียังไงอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะเล่าถึงไอ้เรื่องการหุงข้าว อันมหัศจรรย์ของข้าวบุหรี่ของบ้านนี้ไม่ใช่หุงธรรมดานะคะตอนคุณป้าสาธิตให้ดูเนี่ยคุณป้าบอกต้องมีหม้อแขกนะคะไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่าหม้อแขกก็คือหม้อที่มันไม่มีหูมันหม้อกลมๆแล้วมีฝาปิดนะคะอันที่หนึ่งก็ต้องหม้อนั้นก่อนต้องหุงในหม้อนั้นอันที่สองไก่เนี่ยก็ต้องเป็นไก่แล้วเอามาหมักนะคะในอดีตโยเกิร์ตไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอาหารสุขภาพนะคะ <laughs> ที่เรากินกันทั่วไปโยเกิร์ตต้องทำเองนะคะก็ต้องหมักโยเกิร์ตนะคะอ่าหมักโยเกิร์ตก่อนไก่หมักโยเกิร์ตแล้วก็หมักกับอะไรแล้วมีพริกชี้ฟ้า นะคะขิงกระเทียมตำใส่ยี่หร่าป่นอบเชยป่นนะคะ เนี่ยก็หมักเอาไว้ก่อนนะคะเกลือการพูป่นลูกกระวานป่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะคะใส่ไว้ก่อนเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะข้าวเนี่ยนะคะต้องหุงต่างหากนะคะยังไม่ป่นอันนี้ข้าวเนี่ยต้องไปหุงอีกหม้อหนึ่ง พอหุงสุกเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นตากบนะคะถึงจะเอามาใส่อีกหม้อหนึ่งหม้อนี้ต้องเอาไก่ที่เราหมักในวางก่อนเนี่ยวิธีเนี่ยก็คือวางไก่ลงไปนะคะ อ๋อแล้วข้อสำคัญอีกอย่างนึงนะคะต้องมีหญ้าฝรั่นหรือ saffron ซึ่งเป็นเครื่องเทศชั้นดีนะคะของชาวอาหรับที่ราคาแพงอะไรเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าต้องแช่น้ำคุณป้าก็บอกว่าแช่น้ำไว้ก่อนนะคะเราก็เอาหม้อมาแล้วก็ใส่ไก่นะคะใส่ไก่ลงไปตักข้าวที่หุงสุกเป็นตากบเนี่ยใส่ลงไปในหม้อนี้ติดน้ำมาด้วยนะให้ประเมินว่าไม่มีการเติมน้ำเพิ่มนะคะให้ประเมินว่าไอ้น้ำเนี่ยมันจะเข้าสุกพอดีนะคะระหว่างชั้นก็จะมีมันฝรั่งนะคะมีใบสะระแหน่อะไรเงี้ยก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยที่บ้านนี้เนี่ยเขาทำยังไงรู้ไหมเขามีการอบควันด้วยนะแต่การอบของเขาก็ประหลาดนะคือคือมันก็อบเพื่อจะให้มีกลิ่นหอมก็คือเขาจะเอาแป้งอะค่ะแป้งสาลีเนี่ยปั้นเป็นเล็กๆนะคะใส่ไว้ในถ้วยพอใส่ไว้ในถ้วยเสร็จเนี่ยนะคะเขาจะเอาถ่านเนี่ยแดงๆใส่ไปเสร็จแล้วเขาเอาเนยกีน่าจะรู้จักซึ่งเป็นของแขกเนี่ยนะมันคือ clarified butter อย่างหนึ่งนะคะในการทำอาหารของแขกเนี่ยใส่ลงไปให้มันมีควันเนี่ยฟูพุ่งขึ้นมานะคะคล้ายๆกับเราอบควันเทียนแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะโอเคอันนี้ก็พอได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะก็ปิดนะคะปิดเสร็จแล้วนะคะไอ้ปากหม้อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะปากหม้อเนี่ยมันจะต้องยาด้วยไอ้แป้งเนี่ยสาลีหรืออะไรเนี่ยแล้วปิดให้มันมีดเลยนะเป็นวงกลมนะเพื่อไม่ให้ควันออก อ่าหุงก็หุงแบบข้าวเช็ดน้ำนะคะ ไฮไลท์ของคุณป้านี่น่าตื่นเต้นมากวิธีดูเนี่ยนอกจากว่าไอ้แป้งเนี่ยมันจะแห้งแล้วหลุดแล้วเนี่ยคุณป้าบอกว่าใช้น้ำดีดไปที่ข้างหม้อ <laughs> น่าตื่นเต้นมากถ้าเมื่อไหร่น้ำแห้งปุ๊บเนี่ยแสดงว่าข้าวสุกเมื่อไหร่น้ำย้อยเนี่ยเออก็ข้าวยังไม่สุกโหนี่ปราบเซียนนะคะไม่ใช่ง่ายๆอ่านะคะเนี่ยอันนี้ก็ก็หุงกันก็คิดว่าอย่างน้อยใช้เวลาสามชั่วโมงอะนะก็ตั้งแต่เริ่มทำกว่าจะดงข้าวกว่าจะหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนข้าวระอุสุกดีก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นตามพิธีแล้วก็ไปในงานก็จะต้องเสิร์ฟอยู่บนพานทองเหลืองนะคะหน้าตาก็จะไม่ใช่เหมือนข้าวหมกไก่สมัยนี้นะคะมันจะสีคล้ำๆอ่ะแต่ก็กลิ่นหอมแล้วก็รสอร่อยมากนะคะอันนี้ก็เป็นข้าวนะคะตำรับของบ้านอาจารย์มัลดีนะคะว่าศรีนนท์ นอกจากข้าวแล้วนะคะก็ยังมีขนมนะคะขนมนี่พูดได้เลยว่าคือขนมแขกอันนี้ก็เรียกเลยว่าขนมแขกนะคะมีนมสดน้ำตาลทรายไข่ไก่ลูกกระวานหญ้าฝรั่นอะไรเงี้ยเอามากวนจนแห้งนะคะใส่พิมพ์ให้เป็นดอกไม้แล้วกดลูกเกดนี่ก็ธรรมดาแต่ก็สมัยสำหรับสมัยก่อนไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเราไม่กินนมสดแล้วเราก็คงไม่ค่อยรู้จักหญ้าฝรั่นกันเท่าไหร่นะคะ ต่อมาก็มีขนมเต่านะคะ ขนมเต่าก็คล้ายๆขนมของคนจีนนะนะคะ ที่ข้างในเป็นถั่ว แล้วก็เป็นรูปเต่า ก็อันนี้ก็อร่อยมาก อาจจะเป็นอิทธิพลของจีน เพราะบ้านนี้ก็ก็ไปดองกับคนจีนนะนะคะ เพราะว่าเจ้าสัวเนียมเนี่ยแต่งงานกับ คนสกุลบุญนาคอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจที่ของเยาวราชนี่ก็เลยตกเป็นของ บ้านบุญนาคที่อาจารย์มารดีต้องไปดูแลอยู่ค่ะนะคะ ขนมอีกอันนึงซึ่งบ่งบอกมากแต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายลงมาในหนังสือคือขนมไส้ไก่นะคะ ขนมไส้ไก่ที่รู้เลยเป็นแขก เพราะว่าเอาแป้งเนี่ยนะคะ ไปใส่ผสมกับโยเกิร์ตอะไรเงี้ยแล้วหยอดนะแล้วไปทอด ทอดเสร็จแล้วก็ไปใส่ในน้ำเชื่อมหวานเจี๊ยบเลยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมก็สีเหลืองๆเพราะใส่หญ้าฝรั่นนะคะค่ะ อันนี้ก็ก็เป็นบ้านที่บ่งบอกว่าอาจารย์บ้านเนี้ยเป็นใครมาจากไหน ต่อมามีอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโบราณนะคะ ชื่อว่ายำทวาย ยำทวายเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะกินทุกบ้านนะ เท่าที่สังเกตอะไรเงี้ย แต่คนที่ทำให้ให้ดูนี่ก็คือคุณป้อมหรือหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลนะ อันนี้ทุกคนรู้จักดี เพราะว่าปัจจุบัน เอ่อคุณป้อมก็เป็นกรรมการในรายการหลายรายการนะคะ คุณป้อมเนี่ยเป็นลูกหลานผู้เติบโตในวังเทวเวศนะคะ คุณป้อมก็เล่าให้ฟังว่าไม่เคยเรียนทำอาหารที่ไหนเลย แต่ทั้งหมดเนี่ยถูกสอนมาเพราะว่าอยู่ในบ้านนะคะ คุณย่านะคะก็เป็นเรียกว่าทำอาหารเก่งนะคะ และทุกคนในบ้านก็ต้องช่วยกัน ทุกอย่างนี่ก็คือเรียนมาจากที่บ้าน ทีนี้ยำทวายของคุณป้อมก็ทั่วๆไปนะคะ ก็คือน่าจะเหมือนกับที่อื่นนะคะ ก็คือมีหน่อไม้ผักบุ้งไทย ถั่วฝักยาว พริกหยวก มะเขือยาว ซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปต้มในหางกะทินะคะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ แล้วก็ราดด้วยเครื่องแกงที่ผัดกับกะทิ กะทินี่ก็ต้องใส่กุ้งแห้งหรือไม่ก็ปลากรอบนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสเสร็จนะคะ ก็น่าจะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ ส้มมะขามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ราดหน้าไปบนผัก ผักนี่ก็ต้องใส่ไก่ฉีกนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็สงสัยว่ายำทวายเนี่ยมีอะไรเกี่ยวเนื่องกับเมืองทวายหรือเปล่า ก็เลยไปถามนะคะ พี่คนหนึ่งเขาก็เลยไปลงในเพจของคนพม่าให้ ก็ได้ความมาก็น่าสนใจมาก ก็มีคนบอกว่ายำทวายเนี่ยมีมาตั้งแต่สงครามเก้าทัพนะคะ อ๋อ นะคะ รัชกาลที่หนึ่งไปตีทวาย ก็กวาดต้อนผู้คนมา หลังจากนั้นเนี่ยเมืองไทยก็เกิดโรคระบาด ทางทวายก็บอกว่า ทำยำแบบนี้สิ ช่วยแก้อาการได้ แบบนี้คืออะไร เอาผักไปต้มนะคะ ก็น่าจะใช่นะ มันก็ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ชาวทวายก็เริ่มสอนคนไทยนะคะ เลยเรียกกันว่ายำทวายนะคะ ความดีความงามอันนี้ก็เลยพระราชทานที่ดินให้ชาวทวายอยู่ ข้างวัดคอกควาย ก็คือวัดยานนาวาต่อมานะคะ ก็มีคนเล่าว่า ในวัดยานนาวาเนี่ย ในงานวัดเนี่ยจะต้องมียำนี้ขาย ก็ดิฉันเด็กๆก็บ้านอยู่แถว ก็เคยไปนะคะ แต่ไม่เคยเคยเห็น อันนั้นจะเด็กไปนะคะ อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นอิทธิพลของพม่านะคะ เอ่อในอาหารไทยก็ได้นะคะก็เราก็จะเห็นเลยว่ามีเยอะแยะเลยนะคะอิทธิพลของอาหารพม่าในอาหารไทยอันนึงที่โดดเด่นคือขนมจีนนะแล้วก็ขนมจีนน้ำยาเนี่ยหลายคนบอกว่าเนี่ยมาจากพม่าแน่นอนแต่พม่าเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ เนื้อเหมือนมากเหมือนบ้านเราแล้วก็ใส่หยวกกล้วยนะอันนี้ก็เขาเรียกว่าโมฮินกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นอิทธิพลพม่านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าที่ดิฉันคิดว่าไทยกับพม่าเนี่ยใกล้กันมากเราก็คงจะตีกันไปตีกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เดินกันหากันไปหากันมาอะไรเงี้ย คำว่ากะปิ ก็เพิ่งรู้นะคะว่าคำว่ากะปิเนี่ยเพี้ยนมาจากภาษาพม่าว่างาปินะคะซึ่งเป็นคล้ายๆปลาตัวเล็กที่เอาไปหมักเกลือแต่ว่ากะปิเนี่ยเป็นของไทยที่ใช้กุ้งตัวเล็กหรือเคยเอามาหมักเกลือ คิดดูว่าถ้าสมมติอาหารก้นครัวของเราเนี่ยมันเพี้ยนกันมาแบบนี้เราจะรับอาหารกันมามากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้ก็น่าจะตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ อ่าแล้วก็อีกอันนึงที่คิดว่าได้อิทธิพลของพม่าคือข้าวแช่นะคะข้าวแช่ก็คืออาหารในพิธีสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาจากธิดาของกษัตริย์มอญเมนูเนี้ย มาจากมอญแน่ๆเพราะมีการเขียนบันทึกไว้ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เมนูอีกเมนูนึงนะคะที่คิดว่าอันเนี้ย ที่เราฮิตกันนักเนี่ยนะคะอันเนี้ยไม่ได้ของเราแน่นอนคือแกงมัสมั่น นะคะ แกงมัสมั่นเนี่ยก็ว่ากันว่ามาจากอินเดียหรือมาจากอินโดมีสองตำรับนะคะถ้าตำรับไทยแบบบ้านบ้านคนไทยทั่วไปเหมือนบ้านจันทินกรเนี่ยเขาก็จะตำเครื่องแกงไทยนี่แหละใส่ใบใส่ตะไคร้นะคะใส่ข่าตะไคร้อะไรเงี้ยพริกแห้งเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องเทศนะคะลงไปเครื่องเทศก็จะมีกวานนะคะแล้วก็มี ดอกจันอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะคะแล้วก็แล้วก็ไปแกงตอนแกงก็จะใส่เครื่องเทศอีกใส่ ใส่อบเชยใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้น้ำจะเยอะนะคะที่น้ำเยอะเนี่ยเพราะว่าเอาไว้กินกับข้าวนะคะแต่ถ้าเป็นของมุสลิมจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเครื่องแกงไทยนะคะมีหอมกระเทียมนะคะแล้วก็เอาไปทอดมีถั่วลิสงมีลูกผักชียี่หร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปผัดนะคะใส่ขมิ้นปรุงรสก็จะแห้งๆหน่อยอันนี้เนี่ยเพราะว่าเอาไว้กินกับนานหรือจัปาตีแล้วก็กินกับขนมปัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นของคนมุสลิมเนี่ยถ้าไม่ใส่ ไม่ใส่มันฝรั่งก็จะใส่อะไรมะเขือยาวทอดอันนี้ก็ดูรู้เลยว่าต้องมาจากอินเดียแน่นอนนะคะเพราะว่าคล้ายกับแกงอินเดียมากนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอิทธิพลที่เราได้รับมานะคะ อันนี้เนี่ยเราได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้านแต่มีหลายจานมากที่คล้ายๆว่าในท้องถิ่นกันเองเนี่ยพอเดินทางมาถึงเมืองหลวงนี่ก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะคะจานที่เปลี่ยนไปมากนี่ก็คือ ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินหรือเปล่าคือส้มตำไทยนะคะ ส้มตำไทยเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบ รสเนี่ยจะกินกับข้าวมันนะคะบ้านนี้เนี่ยบ้านที่ทำเนี่ยนะคะก็คือคุณยายนะคะคุณยายเสาวลักษณ์รามสูตรนะคะคุณยายก็ทำส้มตำไทยนะคะเออแล้วก็คุณยายก็ทำหมี่กรอบที่ทำที่ทำให้ดูนะคะ เรื่องของคุณยายก็ เป็นเรื่องในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยนะคะบ้านคุณยายอยู่สำเรนะคะพ่อคุณยายก็เป็นทหารเป็นหมอทหารคุณยายก็เที่ยวเล่นอยู่แถวนั้นก็พายเรือไปที่นู่นที่นี่นะคะถึงหน้ากุ้งก็เล่าเหมือนทุกคนอุ้ยกุ้งเยอะแยะต้องทำเลยเลยแล้วก็ไปเก็บมาเลยนะคะอ่านะคะคุณยายก็เป็นนักเรียนเขมะนะคะนักเรียนประจำก็ไม่ค่อยได้กินอะไรกินกล้วยทุกวันอาจารย์บอกนะคะคุณยายบอกว่าก็กินกล้วยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเริ่มทำอาหารก็ยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่คุณยายก็เรียนโรงเรียนเตรียมนะคะพอจบเกิดสงครามก็จะต้องย้ายจากโรงเรียนเตรียมไปเรียนที่ต่างจังหวัดก็คุณพ่อบอกไม่ต้องไปให้มาช่วยทำคลินิก พอทำคลินิกคุณยายก็แต่งงานนะคะกับลูกชายเจ้าเมืองกำแพงเพชรนะคะอ่าแต่งงานเจ้าเจ้าเมืองกำแพงเพชรแต่งตอนอายุยี่สิบสอง เจ้าเมืองกำแพงเพชรนี่ก็ไปเป็นนายอำเภอนะคะเป็นนายอำเภอที่ไหน คุณยายบอกว่าสุดกูเลยนะคะก็คืออำเภอประจันตคามนะคะปราจีนบุรี ชีวิตการทำอาหารของคุณยายก็เริ่มต้นขึ้นมาณบัดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสามีเนี่ยนะคะ เป็นคนพิถีพิถันในการทานอาหารมากนะคะเช่นว่าอะไรเช่นว่ามีผักชีโรยหน้าก็ต้องมีผักชีโรยหน้าพิถีพิถันถึงขนาดมาช่วยคุณยายเนี่ยตักกะทิอ่ะตักกะทิเคี่ยวอะนะคะตอนทำแกงไก่โอ้สมัยนี้จะมีหรือเปล่างงจริงๆ <laughs> ไปดูแล้วก็แบบงงๆทีนี้ที่ประจันตคามนี่มีอะไรก็มีหลายอย่างที่ทำให้คุณยายเนี่ยนะคะต้องแบบสนใจอาหารคุณยายบอกว่าที่นู่นเนี่ย สามีไม่กินอาหารนอกบ้านเลยเพราะว่ากลัวยาสั่งนะคะเพราะฉะนั้นใครเอาอะไรมาเนี่ยก็จะ เอาไปเลี้ยงไก่ใต้ถุนหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยายทำเองหมด ฆ่าไก่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะทำทุกอย่าง แล้วคุณยายยังบอกว่าในอำเภอสมัยนั้นเนี่ยกินข้าวที่บ้านสามมื้อนะคะ คือเช้ากินสองโมงเที่ยงกลับมากินเย็นกลับมากินเพราะนั้นคุณยายก็ต้องแปลนนะคะแต่ดูฟังแล้วคุณยายก็สนุกนะคุณยายก็บอกสนุกดีเพราะว่าเราต้องคิดตลอดเวลาว่าเราจะวางแผนยังไงให้ประหยัดเอาปลามาทำเนื้อปลานี่ เออแล้วก้างปลาก็ต้องเอามาต้มทำเอาไว้ทำแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันนึงคุณยายเล่าให้ฟังว่า สามีไม่กินเลยนะคะแล้วก็เวลาออกไปกินข้างนอกอย่างขัดไม่ได้เนี่ยจะต้องมีคาถานะคะคาถาตามที่พระบอกเพื่อจะได้แบบว่าไม่โดนยาสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ชีวิตของคุณยายก็เลย เรียกว่าอยู่ในแวดวงของการทำอาหารแล้วก็คุณยายก็คงชอบสนุกดีนะคะแล้วก็พอถึงในวัยที่คุณยายแก่แล้วนะคะคุณยายก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะทำอาหารให้เพื่อนๆนะคะที่เขมะหรือว่าใครอยากกินอะไรคุณยายก็ทำนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงส้มตำไทยของคุณยายก่อน ส้มตำไทยเนี่ยทำไมถึงเรียกส้มตำไทยเพราะมันไม่เหมือนส้มตำปัจจุบันคนอาจจะไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มันคือส้มตำอีสานนะคะคือก็คือใส่ถั่วลิสงใส่ถั่วฝักยาวใส่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเนี่ยในอดีตเนี่ยดิฉันคิดว่าส้มตำไทยเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับส้มตำของทางใต้เพราะทางใต้เนี่ยจะกินข้าวมันหุงแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มี กินกับอะไรก็กินกับ อาจจะกินกับน้ำพริกแล้วก็แกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในสำรับของคุณยายเนี่ยก็จริงๆเนี่ยที่ครบชุดก็คือมีส้มตำไทยนะคะ ต้องมีแกงไก่แล้วก็มีเนื้อเค็มนะคะ อันเนี้ยไอ้แกงไก่ไอ้ส้มตำเนี่ยมันไม่ใช่ส้มตำที่เป็นแบบนี้นะคะ มันจะออกสีแดงๆแล้วก็มะละกอที่จะเส้นฝอยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีแดงๆเพราะอะไร เพราะว่าต้องเอาพริกเม็ดใหญ่อะค่ะนะคะ ไปตำนะคะ แล้วก็เพื่อมาคลุกออกแนวคลุกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพริกไทย มีกระเทียม แล้วก็มีพริกขี้หนู แล้วก็ปรุงรสด้วยส้มมะขามน้ำตาลปี๊บนะคะ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะออกหวานๆ กินกับอะไร กินกับยอดมะม่วงอ่อนนะคะ ใบทองหลางรสมันๆ ใบมันสำปะหลังที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป ซึ่งก็จะได้รสมันๆ อันนี้ก็ไปไม่ถึงค่ะ จำไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่รู้จัก เพราะไม่เคยกิน แต่เคยกินแต่ส้มตำไทยเฉยๆ แต่ไม่เคยกินใบเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของคุณยาย อีกเมนูนึงนะคะ ที่คุณยายมาทำให้ดูนะคะ ก็คือ หมี่กรอบนะคะ หมี่กรอบเนี่ย เรานึกว่าเป็นของไทย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าคนไทยชอบกินอะไรกรุบๆกรอบๆเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยคิดว่ามาจากจีนแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะการทอดหมี่ให้เป็นเส้นกรอบๆน้ำมันมากเนี่ยเทคนิคจีนชัดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วคนไทยเนี่ยชอบกินอะไรที่มีรสนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ก็เลยต้องทำรสเปรี้ยวๆหวานๆนี้ขึ้นมา ไปผัดเคลือบกับหมี่ ไม่ง่ายนะคะ เคลือบเบาๆ ให้เส้นของหมี่ทุกเส้นเนี่ย เคลือบไอ้รสนี้ไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคนไทยก็จะกินอย่างนี้ก็แห้งเกินไปใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็จะต้องมีอะไรที่มันมีน้ำๆหรือมีรสหน่อย ก็เลยต้องกินกับอะไรถั่วงอก อ่า เห็นไหมผักมีน้ำแล้วก็กุ้ยช่ายใช่ไหมให้มีกลิ่น แค่นั้นยังไม่พอ มันจะต้องมีกลิ่นหอมๆ ก็ชอบนะคะ กลิ่นหอมๆ ก็ต้องมีอะไร ส้มซ่าที่โรยลงไป ซึ่ง ซึ่งคุณยายบอกขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จะต้องมีกระเทียมดองนะคะ แล้วก็ของคุณยายมีหอมเจียวกระเทียมเจียวโรยหน้า และยังมีผักกรอบโรยหน้าด้วยนะคะ วิธีทำก็ ก็ใช้ได้นะคะ คือยาก <laughs> นะคะ ยากตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือว่าจะทำให้หมี่เนี่ยกรอบได้อย่างไรนะคะ โดยที่ไม่หัก อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ง่ายนะคะ ค่ะนะคะ เอ่อ ลองไปอ่านได้ในตำรานะคะ ของที่ดิฉันได้จดไว้ ก็เคยลองทำนะคะ ก็ประสบผลสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าน้องคนหนึ่งที่ทำด้วยเอาไปให้คุณยายทานถามว่าซื้อมาจากร้านไหน พวกเราก็อุ๊ยตายแล้วงงมากเลยว่าอันนี้ทำไมออกมาได้แบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือตามตามตำรับนี้นะคะ ทีนี้คนโบราณเนี่ยนะคะ เวลาของที่เขาเหลือเนี่ยเขาไม่ทิ้งนะคะ เขาก็ เอ๊ะ ทีนี้มันจะพอมีกรอบเหลือก็ทำไง อ่า บ้านนี้ก็เลยเอามาทำ จริงๆไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้ที่มีนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่บอกว่ามีทุกบ้านนะคะ แต่บ้านนี้เนี่ยทำขึ้นมาจนโดดเด่น ก็คือมีน้ำบ้านปาร์คนะคะ โอ้ บ้านปาร์คนี่ก็คิดว่าทุกคนรู้จักนะคะ ว่าก็คือโรงแรมปาร์คในเลิศนะคะ ปัจจุบันก็ได้ทำเป็น wellness นะคะ แล้วก็ลูกหลานก็ได้ไปเปิดโรงเรียนของอาหารฝรั่งเศส อลันดูคัส ก็คือบ้านนี้แหละค่ะนะคะ ทีนี้มายังไงก็คือ ต้นตระกูลเนี่ยนะคะก่อนจะมาเป็นบ้านปาร์คเนี่ยก็คือนายเลิศเศรษฐบุตรหรือพระยาภักดีนรเศรษฐ์ถือว่าเป็นนักธุรกิจคนแรกๆของไทยเลยเพราะว่าไม่รับราชการ ทำอะไรทำโรงน้ำแข็งก็ถึงบอกว่านายเลิศเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวแล้วทำอะไรต่อมาก็คือ รถเมล์ขาวแล้วเคยเปิดโรงแรมด้วยนะคะเท่าที่อ่านอะไรเงี้ยภรรยานะคะ ของนายเลิศก็คือ คุณหญิงศิลภักดีนรเศรษฐ์นะคะ ก็คนที่เล่าเนี่ยนะคะก็คือหลานนะคะคือคุณพิไลพันธ์สมบัติสิริหรือชื่อคุณเป็ก คุณเป็กก็เล่าว่าในอดีตเนี่ย คุณยายเห็นแบบนี้นะคะคือเป็นผู้หญิงโบราณโบราณยังไงคือนุ่งโจงกระเบนนะคะและกินหมาก แต่ว่าผ้าที่ซับหมากของคุณยายเนี่ยรีดเรียบเลยนะคะแล้วก็แบบทุกอย่างของคุณยายเนียบหมดเลยนะคะแล้วคุณยายเนี่ยก็จะมีแบบครัวอันใหญ่โตคุณยายก็จะนั่งอยู่ที่หัวบันไดมองไปตอนนี้เป็นบนโรงแรมนะคะมองไปว่ามีครัวอย่างน้อยก็ประมาณ สามสี่ ครัวมีครัวหนึ่งนะคะไม่จับของคาวเลยเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นเนี่ยกลิ่นคาวจะไปโดนมือทำอะไรแกะสลักอันนึงก็เป็นครัวร้อนทำแกงอันนึงก็เป็นครัวของหวานคือตั้งแต่บ้านนี้เขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนโบราณนะคะเพราะฉะนั้นของเหลือทิ้งไม่ได้ก็คือนี่แหละก็คงเหมือนคนโบราณสมัยก่อนนี่นะคะก็คือเนี่ยทำไอ้หมี่น้ำเนี่ยเอาเครื่องมาเนี่ยแหละเอาเครื่องที่เหลือๆมาแล้วทำยังไงทำน้ำซุปขึ้นมาใหม่แล้วก็ใส่อีหมี่เนี่ยลงไปแล้วก็ปรุงรสโอ้โหอร่อยมากค่ะขอบอกนะคะถ้าใครมีโอกาสนะคะก็ลองแต่เขาไม่รู้ทำบ่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอร่อยมากก็เนี่ยเป็นอะไรที่แบบก็มีปรุงรสด้วยด้วยเครื่องที่เหลือเนี่ยนะคะแล้วก็ปรุงไปปรุงมาซึ่งก็ อร่อยจริงๆอ่ะเออไม่เคยกินนะคะก็รู้สึกโอ้โหวันนั้นกินก็รู้สึกประทับใจมากว่าทำไมทำไมอร่อยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากมีน้ำบ้านปาร์คเนี่ยนะคะบ้านนี้เขาก็ทำอาหารหลากหลายเมนูนึงเนี่ยนะที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคะ หล่นปลาร้าทรงเครื่อง นะ ปลาร้านี่ก็ไม่ใช่ของที่คนกรุงเทพกินนะคะเพราะปลาร้าเนี่ยมันเป็นของหมักดองของคนอีสานก็มีเรื่องก็คงจะเหมือนส้มตำไทยว่าในอดีตเนี่ยคนไทยก็ภาคกลางก็คงจะกินแบบทั่วๆไปนี่แหละจนกระทั่งคนอีสานเนี่ยเข้ามา เข้ามาขับสำล้อคือเมื่อสำล้อเริ่มผลิตได้เนี่ยคนอีสานก็แทบจะขนมาทั้งหมู่บ้านเลยมาขับสำล้อเสร็จแล้วก็แม่บ้านก็ตามมา <laughs> ทำอาหารทำอาหารเสร็จก็ยังเป็นเพิงนะคะพอเป็นเพิงเสร็จเนี่ยเอ๊ะขายดีเพราะคนไทยชอบกินใช่ไหมคนภาคกลางชอบกินก็เลยตั้งเป็นร้านนะคะก็โอ้โหรุ่งเรืองก็เลยกลายเป็นส้มตำอีสานไป ที่ทำไมดิฉันว่าทำไมส้มตำอีสานเนี่ยถึงชนะส้มตำไทยไปอย่างแบบ เรียกว่าหลุดลุ่ยเลยคือหลุดลุ่ยเลยค่ะว่าไม่มีใครแทบจะรู้จักส้มตำไทยนะคะเพราะว่าคนอีสานได้มาเป็นแม่ครัวคือไม่ได้เข้ามาทำงานเฉยๆนะคะได้มาเป็นแม่ครัวในบ้านคนไทยภาคกลาง เคยสังเกตไหมคะมีดาราหลายคนให้สัมภาษณ์ว่าชอบกินส้มตำเพราะแม่บ้านทำให้เอออันนี้ก็น่าสนใจนะคะพอเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแม้แต่คุณสมชายนะคะซึ่งอยู่ในเยาวราชเนี่ยเขาเป็นผู้นำชุมชนอะไรเงี้ยเขายังเล่าเลยว่าแบบ บ้านเขาเนี่ยเขาจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคนรับใช้เนี่ยเป็นคนราชบุรีนะคะต่อมาเป็นคนอีสานวันศุกร์เนี่ยเป็นอีสานเดย์ทำอาหารอีสานหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็กินนะคะดิฉันว่าอันนี้มันก็เลยเข้ามาเผยแพร่อยู่ในนี้นะคะว่าทำไมแล้วก็รสก็จัดจ้านนะคะอร่อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คงไม่ต้องไปหาใบมะยมอ่อนอะไรเงี้ยเพราะเราก็คงหากันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็แพร่หลายไปนะคะตอนนี้พัฒนามากเลยนะคะเพราะมันมีส้มตำมิตรภาพไทยลาวค่ะ <laughs> ถ้าใครไปร้านบางร้านจะพบเมนูนี้ก็จะมีแบบใส่กุ้งแห้งแล้วก็มีใส่น้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งชื่อว่ามิตรภาพไทยลาวก็ก็เก๋ดีนะคะค่ะ ทีนี้ปลาร้าหลนทรงเครื่องของ เอ่อบ้านปักในเลิศนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะเขาก็เอามาหลนทำเป็นหลนแบบภาคกลางใส่กะทิเสร็จแล้วเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาไปเสิร์ฟในไหนเขาเสิร์ฟอยู่ใน ลูกมะพร้าวอ่อนนะคะ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเขาทำยังไงเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ใส่หลนปลาร้าเป็นลูกมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วก็เอาลูกมะพร้าวเนี่ยไปเผาให้หลนเนี่ยได้กลิ่นหอมของมะพร้าวเวลาเขาเอาขึ้นมาเนี่ยมะพร้าวก็จะดำๆใช่ไหมแต่ข้างในมันหอมมากเลยนะหลนปลาร้าเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เลยกลายเป็นเมนูหนึ่งนะคะที่คล้ายๆว่าเนี่ยมันมีการเดินทางแล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังถูกทำให้อร่อยขึ้นนะคะโดยบ้านที่ชอบทำอาหารอย่างบ้านปักในเลิศค่ะพอจะสังเกตได้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้อาหารมันมีการเดินทางและในอดีตเนี่ยเราก็คงจะรับอาหารมาจากเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกันนี่แหละเพราะมันยังไม่ได้มีแบบอิตาลงอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นตอนของเรื่องเกี่ยวกับว่าอาหารมีการเดินทางนะคะค่ะนะคะตอนต่อไปนะคะเราก็จะมีการเล่าถึงเรื่องความประณีตละเมียดละไมและจินตนาการที่เลียนแบบธรรมชาติ อันนี้มหัศจรรย์มากนะคะคิดว่าในประเทศเพื่อนบ้านไม่มีค่ะนะคะแล้วก็ไว้ไว้ลองดูว่าจะมาลองคุยกันดูนะคะว่ามันไปอยู่ในไหนบ้างนะคะฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ทางช่อง Sarakadee-Muangboran-นายรอบรู้ด้วยนะคะ